ดูนั่นสิ อะไรวะน่ะท่าทางสยองเป็นบ้าเลย
เกมที่หนึ่งก็คือ เกม A E I O U นั่นเองค่ะ กฎก็คือทุกๆท่านสามารถเดินหน้าขึ้นมาได้เมื่อเด็กน้อยหันหลัง และร้อง A E I O U ถ้าเด็กน้อยเห็นว่าใครขยับตัว คนนั้นต้องถูกกำจัด
พนันกันมา
ถ้าเด็กน้อยเห็นว่า
ว่าใครเข้าเส้นชัยก่อน
ลาสบอยไปเลยไหมล่ะ ตกลงนะ
<laughs> ไอ้หน้าเลือด ได้
ผู้ที่เข้าเส้นชัยโดยไม่ถูกจับภายใน ห้า นาทีได้ จะผ่านรอบนี้ไปค่ะ ตอนนี้พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
เอ้ย เอ้ย
ผู้เล่น สาม สอง สี่ ถูกกำจัด
สุดท้ายมันก็โดนแล้ว
เดี๋ยวสิเฮ้ย เมื่อกี้ที่เสียงอะไรอะ
แกตกรอบแรกเลยนะ หยุดสำออยซักที